ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะเฝ้าระวังและป้องกันในช่วง เจ็ด วันหยุดเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานอำนวยการเปิดศูนย์ พร้อมด้วยหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ณ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำหนดให้มีวันหยุดยาว เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีมาตรการลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้แนวคิด มอบความสุขทั่วไทยสัญจรปีใหม่ปลอดภัยทุกคน ซึ่งจะบังคับกฎหมายเข้มข้นเน้นขับเร็วดื่มแล้วขับ สนับสนุนการใช้อุปกรณ์ป้องกัน โดยเน้นให้ท้องถิ่นใช้มาตรการชุมชนสกัดคนดื่มแล้วขับ เตือนลดความเร็วเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนซึ่งในปีนี้จะไม่มีการตั้งเป้าจำนวนผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด นอกจากนี้ในการเฝ้าระวังเกาะติดสถานการณ์และสนับสนุนข้อมูลแก่สื่อมวลชนนั้น สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุหรือสคอ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลการสื่อสารเพื่อความปลอดภัยขึ้น ภายใต้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนโดยมีนายพรหมินทร์กันทิยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเป็นประธานศูนย์เพื่อดำเนินการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารแก่สื่อมวลชนทุกสาขา ในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน โดยในปีนี้จะมีเยาวชนอาสาสมัครร่วมประจำศูนย์ตลอด เจ็ด วัน เกาะติดนโยบายสถานการณ์อุบัติเหตุรายวัน และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เฝ้าระวังเรื่องจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงการละเมิดกฎหมาย ซึ่งในปีนี้ได้มีผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายวิชาชีพ เข้าร่วมวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุรายวันและจะนำบทวิเคราะห์แนวทางการแก้ไข เสนอต่อที่ประชุมในวันถัดไป เพื่อให้เกิดการสั่งการไปยังผู้เกี่ยวข้องร่วมป้องกันแก้ไขไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำต่อไป ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง ดื่มไม่ขับขับไม่ซิ่ง เพื่อให้ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่แห่งความสุขและปลอดภัยของทุกคนค่ะ อนุมาสิงห์กวาง สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุรายงาน